สวัสดีค่ะ มาดูกันค่ะว่าคนเกิดในวันที่ต่างๆ เขามีบุคลิกหรือสิ่งที่ซ่อนเร้นในใจเขาอย่างไรกันบ้าง คนเกิดวันที่หนึ่งค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีความกล้าหาญ มีความว่องไว มีความคิดริเริ่มที่เฉียบแหลมนะคะ ชอบค้นคว้า เป็นผู้นำที่โดดเด่นค่ะ มีความหยิ่งทะนงในศักดิ์ศรี เข้าใจในการเล่นเกมกับชีวิตนะคะ ต้องการแสดงอำนาจ ไม่ชอบทำตามคำสั่งใคร หรือให้ความร่วมมืออย่างง่ายดายในตอนแรก จะต้องมีการเปรียบเทียบผลประโยชน์ ถึงจะมีการเข้าไปให้ความร่วมมือได้ มีโอกาสในการที่จะพบช่องทางที่จะทำให้สำเร็จและเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้อย่างง่ายดายค่ะ แต่ด้วยความที่ว่ามีความมั่นใจในตัวเองสูง ก็อาจจะขาดความรอบคอบ ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นมาได้ในภายหลังนะคะ คนวันที่สองค่ะ เป็นคนจิตใจดี มีความเป็นมิตรแท้ให้กับทุกคน ไม่คิดที่จะโกงใคร ร่วมงานกับผู้อื่นได้ดีค่ะ สามารถที่จะสานต่องานที่มีคนคิดริเริ่มไว้แล้ว จะดีกว่าที่จะให้ตัวเองนะคะ มาใช้เวลาในการริเริ่ม มีความพอใจ มีความสุขแบบพอเพียงค่ะ บางทีก็ด้วยความมีน้ำใจค่ะ มักจะมีคนมาเอาเปรียบ ทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ก็ต้องพยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ก่อนนะคะ ให้อภัยกับคนที่ทำไม่ดีกับเรานะคะ อย่าเพิ่งเลิกมีน้ำใจ เพราะว่ามันเป็นบททดสอบในชีวิต ยิ่งให้จะยิ่งได้นะคะ คนเกิดวันที่สามค่ะ เลขสามเป็นเลขของนักคิด มองโลกในแง่ดี มีความรักที่จริงใจ รักงาน รักเพื่อน ส่วนใหญ่ค่ะ ปากกับใจจะตรงกัน เป็นคนมีเสน่ห์ค่ะ ใจอ่อน ชอบเสียสละ แล้วก็มีเพื่อนมาก เป็นผู้ที่กว้างขวางในสังคม มีคนนิยมชมชอบมาก เวลาส่วนตัวก็จะหมดไปกับการเข้าสังคมเกินไป ถึงจะโดดเด่นเกินไปก็จะทำให้เราขาดความเป็นส่วนตัวได้ ทั้งที่จริงแท้แล้วเนี่ยคนที่สามนะคะ พึงพอใจกับความสงบเรียบง่าย ถือความสุขใจเป็นหลักค่ะ มีโชคลาภในบั้นปลายชีวิต แต่ให้ระวังนะคะ การช่วยเหลือคนอื่น หรือความพึงพอใจใจใหญ่เกินไปค่ะ อาจจะทำให้เสียทรัพย์ได้ในอนาคตค่ะ คนวันที่สี่ค่ะ เป็นกลุ่มคนที่มีปัญญาชนค่ะ มีความน่าเชื่อถือ แล้วก็คนอื่นก็จะให้ความไว้วางใจ มักจะมีอุดมการณ์และความดื้อรั้นเล็กๆส่วนตัวนะคะ ชอบประดิษฐ์คิดค้นสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ มองการไกล รักความซื่อสัตย์ยุติธรรม แต่บางครั้งก็ชอบทำตามใจตัวเองค่ะ ไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นนะคะ อาจจะมีมุมสันโดษส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะคะ ให้ระมัดระวังนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดวันที่สี่อยู่ในศีลในธรรม ไม่หลงเกี่ยวกับเรื่องกามคุณ การกินการเที่ยว การใช้จ่ายมากเกินไป ก็จะทำให้ชีวิตมีความมั่นคง ไม่เกิดความเสียหายได้นะคะ คนวันที่ห้าค่ะ เป็นคนที่รักศักดิ์ศรีค่ะ ฉลาด ว่องไว ใช้สติปัญญา หรือวาจา เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ค่ะ สามารถที่จะมีหัวคิดในการบริหารธุรกิจการค้าการขายดี ตอบโจทย์ในงานการตลาดทุกด้านนะคะ เป็นคนเฮฮาร่าเริงค่ะ พอใจในการให้มากกว่าจะเป็นผู้รับ เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นค่ะ ในชีวิตอาจจะประสบอุบัติเหตุทางภัยธรรมชาติบ้างนะคะ แต่บั้นปลายชีวิตก็จะมีความมั่นคงแล้วก็อบอุ่นทีเดียวค่ะ คนวันที่หกค่ะ เป็นคนที่มีชีวิตเรียกว่าจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับเป็นแบบขั้นบันไดนะคะ เป็นคนรักบ้านรักครอบครัวค่ะ อยากเห็นคนที่รักมีความสุขสบาย รับผิดชอบนะคะ เป็นคนที่มีความระเบียบเรียบร้อย มีเสน่ห์ แล้วก็มีความโชคดีอยู่เนืองๆค่ะ มักจะมีงานที่มั่นคงผู้ใหญ่สนับสนุนถ้าอยู่ในศีลธรรมนะคะ ไม่ใช้ชีวิตติดหรูดูแพงเกินไป ชีวิตก็จะดีได้ทุกๆเรื่องค่ะ โอกาสพลาดจะมีน้อยมาก แต่ถ้าเกิดว่าลุ่มหลงในการอยู่กับความสุขกับทางโลกมากเกินไป ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ชีวิตมีโอกาสพลิกจากขาวเป็นดำได้ด้วยความประมาทในการใช้ชีวิตหรือใช้เงินนะคะ คนวันที่เจ็ดค่ะ เป็นคนเงียบๆ สันโดษค่ะ ไม่ชอบทำตามใคร ชอบท่องเที่ยว มีมุมสงบ มีสภาพความเป็นอยู่ที่ชอบความเรียบง่าย ปากมักไม่ตรงกับใจค่ะ เพราะรักษาฟอร์มเก่งนะคะ มักเก็บอาการ ชอบและสนใจเรื่องลี้ลับเวทมนต์คาถา ชอบงานศิลปะกวีทางโลกธรรมค่ะ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเป็นพิเศษ แต่ชีวิตต้องเจอบททดสอบที่มีความลำบากก่อนถึงจะสบายที่หลังนะคะวาจาของเราค่ะจะนำพาความสุขหรือความทุกข์มาให้ในชีวิต เพราะฉะนั้นคนวันที่เจ็ดให้พยายามคิดก่อนพูดนะคะ เพราะความคิดตรงเกินไปอาจจะนำภัยเข้ามาได้ จะสมหวังในสิ่งที่ต้องการนะคะ ด้วยการที่จะต้องใช้ระยะเวลามากกว่าคนที่เกิดวันอื่นค่ะ คนวันที่แปดค่ะ เป็นคนที่มีกำลังใจเข้มแข็ง แข็งแกร่งค่ะ มีความเป็นผู้นำ และเป็นผู้นำที่มีอิทธิพลมากนะคะ สามารถจัดสรรเงินเก่งหมุนเงินเก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนเห็นใจคนใจใหญ่นะคะ เรียกว่าใจถึงพึ่งได้นะคะ มาเป็นคนที่มีคนมาขอความช่วยเหลืออยู่เนืองๆนะคะ มี เป็นคนที่จะต้องผ่านประสบการณ์เพื่อสร้างความอดทน มีความลำบากในชีวิตช่วงแรกนะคะ แต่มักเป็นผู้โชคดีมีโชคลาภ มีชื่อเสียงในอนาคตได้ แต่ระวังเรื่องความหูเบา ความใจร้อน ถ้าเกิดไปติดบ่วงนะคะ ลุ่มหลงอบายมุข หรือคบคนพาลหวังรวยเร็ว การเสี่ยงโชคตรงนี้ค่ะ ช่วงแรกจะดี ช่วงหลังอาจจะมีมุมกลับเข้ามาทำร้ายตัวได้ เพราะฉะนั้นธุรกิจกับเรื่องการออกดอกออกผล หรือว่าการลงทุนเรื่องหุ้นนะคะ บางอย่างก็ต้องค่อยๆใช้สติประคับประคองนะคะ เพราะว่าเลขแปดเป็นเลขของหมุนค่ะ ถ้าเกิดว่าหมุนในทางศีลธรรมก็จะหมุนขึ้นไปดี แต่ถ้าเกิดว่าคบคนพาลก็จะอาจจะหมุนลงตามชีวิตพลิกได้ค่ะ การทำธุรกิจให้ลงทุนทำคนเดียวดีกว่ามีบริวารนะคะ คนวันที่เก้าค่ะ เป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เห็นอกเห็นใจคนอื่น ใครทุกข์ก็ทุกข์ด้วย ใครสุขก็สุขด้วยค่ะ เป็นคนที่มองการไกล มีเซนส์มีญาณอย่างลึกลับนะคะ อย่างรู้นะคะ เหนือธรรมชาติได้นะคะ ชอบเรียนรู้ทางด้านดนตรี ศิลปะ อักษรศาสตร์ก็ไปได้ไวค่ะ เพราะเป็นคนช่างสังเกต สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ทุกเรื่องนะคะ แต่คนวันที่เก้าค่ะ มักเจอบททดสอบว่าจะต้องมีปัญหากับคนในครอบครัวหรือหมู่คณะหรือหมู่ญาติอาจจะมีการโดนหักหลังนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าสะสมบุญมาในภพภูมิก่อน ภพภูมิเนี้ยมักจะมีมารตามมาผจญ เพราะฉะนั้นต้องฝักใฝ่ทางธรรมและมีใจใหญ่อภัยทานค่ะ จะทำให้เราผ่านในทุกสถานการณ์ค่ะ คนวันที่สิบค่ะ เป็นนักการเปลี่ยนแปลงชอบการเปลี่ยนแปลงอะไรซ้ำแบบเดิมนี้จะไม่ชอบ มักทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ เป็นนักจัดการการแก้ปัญหาที่ดีนะคะ บางครั้งค่ะสัญชาตญาณในการปกป้องตัวเองมีสูงมาก เพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าเกินพอดีค่ะ เป็นคนที่จะมีระเบียบวินัยแล้วก็จะค่อนข้างตึงเกินไป เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีสองบุคลิกในคนคนเดียวกัน บางทีความคิดอาจจะให้คุณกับตัวเอง และมุมกลับอาจจะให้โทษได้ ให้ระวังความโลภค่ะ เรื่องผิดกฎหมายผิดศีลธรรม สามารถจะทำให้ช่วงแรกขึ้นจุดสูงสุดได้ แต่ก็อาจจะพลิกต่ำลงได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เป็นเลขของการที่มีสติปัญญาต้องประคับประคองให้ถูกช่องทาง โดยเฉพาะทางธรรมนำทางจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ คนวันที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวค่ะ รักอิสระเสรี มีเสน่ห์ต้องตาต้องใจกับคนอื่นเป็นพิเศษค่ะ เป็นคนที่มีอุดมการณ์ทั้งเรื่องงานและเรื่องความรักค่ะ เป็นคนที่มีเซนส์มีญาณดีค่ะ อยู่ที่ไหนก็มักจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่โดดเด่นกว่าคนอื่นเขา ชอบปกป้องคนที่ตนรักค่ะ ช่วยเหลือคนที่ตัวเองชอบ และก็ยึดมั่นในศีลธรรม ให้ระวังค่ะ บางทีความใจอ่อน ความรักเพื่อน ความรักฝูงเกินไปเนี่ยค่ะ อาจจะทำให้มีเพศตรงข้ามเนี่ยค่ะ สร้างเรื่องเดือดร้อนให้กับเราได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีเหตุปั๊บ งดเว้นการอาฆาตค่ะ เพราะถ้าเกิดมีอารมณ์ร้อนหรือการอาฆาตจะทำให้คนที่สิบเอ็ดแพ้ภัยตัวเองนะคะ คนที่สิบสองค่ะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ รักสวยรักงามค่ะ มีสมองที่ฉลาดปราดเปรื่อง คาดการณ์แม่นยำค่ะ เข้ากับทุกคนทุกชนชั้นในทุกสถานการณ์ บางมุมก็ชอบสันโดษนะคะ รักความจริงค่ะ รักศักดิ์ศรีไม่ชอบให้ใครดูถูก ถ้าเกิดใครมานะคะ ดูถูกนะคะ หรือว่าดูถูกเพื่อนพ้องตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นคนที่แปลบุคลิกจากน่ารักเนี่ยพร้อมสู้พร้อมชน แล้วก็ให้ระวังนิดนึงค่ะ เรื่องวาจาค่ะ เป็นคนพูดตรง การพูดตรงเกินไปจะเป็นลักษณะของขวานผ่าซาก ทำให้เรามีศัตรูรอบๆข้างได้เช่นกันค่ะ คนวันที่สิบสามค่ะ ส่วนมากจะเป็นอยู่ลักษณะของคนที่มีปัญญาดี มีความฉลาดมองการไกลค่ะ มีความสามารถทำงานได้หลากหลายนะคะ บางครั้งเนี่ยค่ะ วันหนึ่งสามเนี่ยเป็นเลขอัจฉริยะนะคะ สามารถจะเป็นผู้นำที่มีความฉลาดนำหมู่คณะได้อย่างดี มีการวางแผนวิเคราะห์งานเป็นอย่างดีละเอียดแม่นยำค่ะ แล้วก็มักจะออกหน้าในการที่จะทำงานให้กับส่วนรวม มีอำนาจในการปกครองคนยำเกรงค่ะ แต่ระวังค่ะ การให้คุณให้โทษการใช้อำนาจอยู่ในขอบเขตของศีลธรรม จะนำพาชีวิตให้มีความสุขค่ะ คนเกิดวันที่สิบสี่ค่ะ เป็นคนน่าเชื่อถือค่ะ เป็นคนที่ชอบความจริงเกลียดการโกหกค่ะ เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ตัวยงนะคะ เพราะมีปัญญาดีค่ะ มีคนนิยมชมชอบ แล้วก็เชื่อถือในวาจาที่พูด แต่บางครั้งเป็นคนอารมณ์ร้อนค่ะ ชอบดัดแปลงประยุกต์ ชอบของแปลกประหลาดที่ไม่ซ้ำกับคนอื่น ชอบความรวดเร็วและการเดินทาง บางทีความสำเร็จในชีวิตอาจจะชะงักไปได้บ้าง เพราะความใจร้อนและคิดมุมกลับไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยแหละค่ะ มีโอกาสโชคดีกว่าคนวันอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีอิทธิพลของตัวเลขที่จะนำความสำเร็จมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม การร้องขอพรของคนที่สิบสี่ ทำอย่างประจำต่อเนื่องจะดีมากค่ะ โดดเด่นทางด้านงานเขียน นักประพันธ์ การสื่อสารมวลชน หรือว่าการแสดงผลงานต่อที่สาธารณชน จะได้รับความโชคดีอยู่ตลอดเวลาค่ะ คนวันที่สิบห้าค่ะ เป็นคนรักบ้านรักครอบครัวเพื่อนฝูง เป็นคนอดทนนะคะ มักจะรับภารกิจอะไรมาจากครอบครัวก็จะทำด้วยความเต็มใจค่ะ สนใจงานทางด้านกฎหมายกิจการบ้านเมือง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับของสังคมนะคะ เป็นผู้นำที่กล่าวสุนทรพจน์ หรือการเขียนบทความการโน้มน้าวใจที่ดีค่ะ เป็นคนพูดเก่งค่ะ พูดเก่งจากธรรมชาติ พูดจามีคนอยากฟังค่ะ อยากติดตามนะคะ มักได้รับโชคดีเงินทองนะคะ เรียกว่าเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ผู้ใหญ่เมตตาปราณีนะคะ แต่ก็ระวังด้วยนะคะ ลักษณะของบางทีอาจจะเขาเรียกว่าคุมจิตให้ดีค่ะ มีคนสนับสนุนมากก็อย่าเลิ้งค่ะ ถ้าเกิดมีคนที่ให้โทษเราก็อย่าไปเกลียดชังกันค่ะ ต้องประคับประคองจิตใจ เพราะว่ากราฟชีวิตนะคะ มีโอกาสขึ้นมีโอกาสลง ถ้าเกิดปฏิบัติให้ถูกศีลธรรม คนวันที่ สิบห้า เจริญรุ่งเรืองชีวิตดีแน่นอนค่ะ
สนใจถอดรหัสวันเดือนปีเกิดจากชะตาฟ้าลิขิต เบอร์โทรศัพท์อันเป็นมงคล หรือเปิดไพ่พรหมญาณที่แม่นยำและชัดเจน กับอาจารย์ Anya Prommayan ทักไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สาม ห้า เก้า สี่ สี่ หก สี่ หก หรือติดตามใน เฟซบุ๊ก Anya Prommayan ได้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ